ศาสตราจารย์ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมปลัดกระทรวงและผู้บริหารลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์จังหวัดนครนายกโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมชายสันติวัฒนกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาชุมช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแพทย์หญิงอมรรัตน์จันเพ็ญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายกเข้าร่วมศาสตราจารย์ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่าอว.ไม่ได้มีเพียงแต่มหาวิทยาลัยแต่ยังมีหน่วยงานวิจัยและพัฒนาอีกหลายแห่งที่จะเข้าไปช่วยตั้งโรงพยาบาลสนามเมื่อเกิดวิกฤตประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขและมหาดไทยนอกจากนี้ยังกล่าวด้วยว่าตนเองรู้สึกดีใจที่กระทรวงอว.เป็นกองหนุนที่พร้อมในการทำงานในทุกจังหวัดเพื่อรับมือกับโควิด -19 ในระลอกที่ 3
ส่วนใหญ่โรงพยาบาลสนามนี่ก็ เป็นความสนับสนุนจากกระทรวงอว.นะครับ ตอนนี้นี่ก็มี โรงพยาบาลสนามของกระทรวงอว.ที่จะมาหนุนช่วยนะครับ การต่อสู้ภัยกับโควิด ระบาดรอบ3เนี่ยนะครับประมาณ 12,000 เตียงนะครับใน 36 แห่งทั่วประเทศบอกให้คนไทยได้ชื่นใจนะครับว่ากระทรวงอว.ซึ่งเป็นกองหนุนเนี่ยเป็นกองหนุนที่มีทั้งปริมาณและก็มีทั้งคุณภาพ เพราะฉะนั้นเราจะผ่านวิกฤตโควิดรอบ 3 ไปได้อย่างแน่นอนครับ
ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่าขณะนี้มีผู้ป่วยเข้ามาใช้โรงพยาบาลสนามของอว.ทั่วประเทศรวมแล้ว 1,179 เตียงซึ่งทั้งหมดอาการไม่หนักโดยใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาทั้งสิ้น 346 รายนอกจากนี้เรายังมีระบบรองรับการส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการหนักไปให้ถึงโรงพยาบาลหลักอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอีกด้วย
ขณะนี้ระบบของประเทศไทยก็ดูแลในโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามทุกราย ดังนั้นก็จะเข้ามาสู่ระบบการคัดกรอง โดยแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็จะเฝ้าสังเกตอาการในเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงพยาบาลจากนั้นไปเนี่ยเมื่อมีอาการดูแล้วอาการไม่รุนแรงก็จะอยู่ในสภาวะของโรงพยาบาลสนามที่ตรวจสอบอาการเก็บอาการต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็ ทั้งโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลปกติมีการเชื่อมโยงกันโดยตลอดสามารถที่จะส่งต่อผู้ติดเชื้อผู้ป่วยระหว่างกันได้ครับทั้งนี้เนี่ยระบบภาพรวมของประเทศได้กำหนดเรื่องของจำนวนเตียงตำแหน่งและระบบการดูแลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
โอกาสนี้ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่า สำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ส่งมอบนวัตกรรมชุดที่นอนยางพาราจำนวน 1,000 ชุดโดยมอบให้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์พระนครศรีอยุธยาร่วมกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจำนวน 250 ชุดและเตรียมให้กับโรงพยาบาลสนาม 350 ชุดตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งขอเข้ารับการสนับสนุนโดยจะนำไปใช้ที่โรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอพนมสารคามและที่อาคารสัมมนาบางปะกงและหอประชุมภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ศูนย์บางคล้าอีกด้วย